ทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ที่คุณที่เข้ามารับชมในช่อง บ่าวโต Channel เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพา พี พี เอฟ ซี มา เบิ่งเด้อพี่น้องว่า เพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ยพี่น้อง ทางด้านหลังเนาะคุณพ่อเพิ่นมาพี่น้องมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวพา พี พี เอฟ ซี ไปเบิ่งพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกัน
บ่อันนั้นโทษพี่หาวไว้ใช่ป่ะ
ไปไส หืม
พี่หาวสิกลัวนั่น
เฮ็ดหยังวะ
สิกลัวใช้ลาบปลาแล้วเนี่ยลาบปลาไปก่อน
เพิ่นสิก้อยเพิ่นสิก้อย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
อืมอืมเพิ่นสิก้อยเอา
อ มื้อนี้
แล้ว
มากินลาบนี่นำกันพี่น้องเนาะ ไผได้เป็นเจ้ามือมื้อนี้
โอ้เจ้าแล้วเป็นเจ้ามือ
อ๋อโทษพี่น้องเลย มี ผลงานเนาะหากเห็นผลงานพี่น้อง <laughs> ปลาบ่เนี่ยหยด
ปลานิล
ปลานิลบ่
ปลานิล
จักโตสองบ่
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่ อืมโตห้าสิบไปได้เดี๋ยวนี้
ว่าเลยบัวอันนั้น
อืม
แพงเลยพี่น้อง
ราคามันแพง
หอม
เป็นหัก
แพงแพง
สวัสดีพี่น้องไปกิน อายุเพนนั้นซอยให้เจ็บมือมือไข่เนี่ย
เฮ็ดหยังเด้
แม่งมันตอดเอาแม่งผู้ตอดเลยสามสามบาทเนี่ย
แม่ง
จับไปปั๊บมันยังว่าโอ้แม่งผู้
แมงผู้ตอดบ่ฮะ
ไข่พอดีเนี่ยไข่
อ๋อแมงผู้ตอดแขนเพิ่นพี่น้องตอดมือบ่ เฮ็ดได้คือมันตอดน่ะ
ตอดแล้วพอดีแล้วไข่ ตอดสามสามบาทก็มันอยู่ในโกนนะบริเวณมันมันก็มันในโกนแล้วมัน
เฮ็ดได้คือ ตอดอยู่ในเฮือนพวก
แล้วเมื่อจับไปเลยปั๊บเอาไปเมื่อจับปั๊บเอาน้าแล้วบอลลักฟ้าหัก
อ๋อ
ที่ตัวเขาเด่นนี่นะแบนเสาไฟฟ้า
ลาบปลาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้มน้ำร้อนพี่น้อง ต้มน้ำยังนี่
ต้มรวมต้มรวม
อืม ขี้ปลาพี่น้อง อืมผักขะเม็กพี่น้องผักกินกับเนาะ บ่แม่นผักติ้วเด้เนาะนี่
เมกผักกั้นจองผักติ้วผักกระโดน
อืม ปลาก็พอดีตัวละร้อยเนาะแพงอะไรเดี๋ยวนี้ โลหนึ่งบ่หรือโลกว่า อืม ก้อยกินพี่น้องเอ้ย ยำบ่ายๆเนาะ
บ่ตกลูก
พอเป็นเป็นเจ้ามือลงเองเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดเองเลยมื้อนี้ เฮ็ดหยังพอน้ำต้มมันซื่อบ่น่ะ
ต้นมัน
อืมต้มมันซื่อเด้อพี่น้อง สมบ่
มันปั่น
บายดีก็ได้แล้วสิเป็นยัง
ไหนเมื่อกี้นี่ไปผู้สังลีเมื่อหรือบ่
ไปถ่ายไปถ่าย เออผมกลับฮะ
ยังยัง
ยังบ่
ยัง
ยังบ่
กลับแล้ว
กลับแล้ว
ไปว่าหลวงพ่อผมเสือกลับแต่เช้ามาผม
อืม อืม
ก่อนนี้เพราะมาแต่ตลาดไปซื้อผักบัว
เอ้านี่นะ
โอ
อ้าวไปเบิ่ง้ก็บ่เสือ
กลับเลยเนาะมากับไผแหน่เพิ่นมาเห็นอยู่บ่
เมียเพิ่นว่าลูกจะคน ประมาณ ผู้น้อยโผเพิ่นเอามานำ
เอ่อ
ว่าไง
เออยันลานมันอยากนอน
อ๋อมันชิ้นเด้มัน
อืม
บ่ได้ยึดเฮ็ดเวียกเพิ่นท่านจะมาอยู่พุ่นละ ชิ้นเลยยึด
พอก้อยเด้อพี่น้อง ใส่ยังเนี่ยลงไปเนี่ย
ใส่หมดเลย
ใส่เมื่อแล้วปะเคยเป็นนัวไปทางน้ำปลาแล้ว
ใส่หมดเลย
ซอยหมักถั่วพี่น้อง
เอาอันนี้ละ
สบายดีบ่ สบายดีแหละ
ยังยังสบายดี
เอาเลยสบายอยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันได้อพี่น้องเด้อก้อยปลา ฝีมือพ่อเพิ่นเนาะ
นี่เลย
<laughs> เอาสร้างเด่นไปได้แหละ
ไปเลย
ไปแล้วพี่น้องเลย จะได้แล้วไปเลยได้
อืม
ส่วนมากเพิ่นบ่อยากกินกับ <laughs> พวกกับแบบครอบครัวเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นมักกินแบบทันโดดนะครับ
แกทำไมบอก
อืม แกงหน่อไม้
ไปทางยาย
เอา
เบิ่งบ่
มื้อนี้เอาขึ้นสูงๆเนี่ยพี่น้องมันต่ำพุ่นนะมันแบบเนาะ อันนี้มันอยากต่ำปกติมันสูงประมาณ
คนนั้น
แม่
ระดับนี้
ที่มันเนอะคมไม่หยด
อืม
อืม เขาเรื่องอะไร
แค่มามาละ
ดี ไงดู
บีบมึงหน้าพ่อไปนั่นอยู่คำจบเนาะ
อืม
เบิ่งเบิ่งไปพี่น้อง
ได้ เคยกินเดือ
ห้องได้เนาะไก่มันห้อง
มันไข่มันไข่ ย่างแบบมันในสารคดี มีแมงอันหนึ่งต่อ มันแบบ แต่บุงคืนน้อยๆนะ
มันหยัง
ตอนมัน เปื่อยไปมันคันเป็นเปื่อยไปมันตายไป อนุญาตญาติเป็นผูมันเคยเห็นตอดมันตอดอันนี้เนี่ย บุญแม่งผู
ไม่ผูก ไม่ผูกเจ็บเด้อ ถือค้นมันยังยำยากเลย โอ้เธอเจ็บเรียรอเจ็บเข้าหัวใจผมน่ะ ไม่ผูก
ก็คือ ติ้ว
แซ่บเลยผัก ขั้นตอน
โอ้ยไก่ใส่ปากพี่น้องเลยเนี่ยไข่เลย เอาก็สมควรเลยเอา
สามหน่วย นี่เนาะ
ทำหน่อยบ่ พอดีเหมือนกันเอาสมลูก
ก้อยปลามันสมเลย
เห็นบ่
มันรสชาติสมได้ ขาเสื้อ
เสื้อบ่
อืม
เสื้อพี่น้องคนนี้
ก้อยปลามันเอารสชาติสม
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ขอจบขอลาพี่พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจพี่น้องเนาะ อ่าได้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าแม่สบายดี
นะขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
เอามากินน้ำพี่น้องเลย
อืม
อ่ะลาไปก่อนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลย สบายดี